สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เราจะมาทำวุ้นเส้นกรอบซอสเนื้อนะคะ นี่ก็เป็นวุ้นเส้นอินทรีย์นะคะ จากถั่วเขียวอินทรีย์ค่ะ สินค้าของบ้านนาผางของเรานี่เองนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนบ้านนาผางค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ท่านประธานนะคะ ท่านประธานกลุ่มวุ้นเส้นบอกว่าเขาตกเกรด แต่เราว่าตัวนี้นะคะ เป็นวัตถุดิบชั้นดีเลย วุ้นเส้นที่ว่าไม่ดีเนี่ยเราจะนำมาทอดกรอบๆในน้ำมันร้อนๆนะคะ เห็นไหมพองฟูสวยเลย น้ำมันก็ใช้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ลดลงมาเป็นไฟกลางค่ะ แล้วค่อยเอาวุ้นเส้นลงไปทอดนะคะ อันนี้กระทะมันเล็กนิดนึงก็เลยดูเบียดๆนะคะ ความจริงใช้กระทะใหญ่กว่านี้แล้วก็น้ำมันท่วมๆนะคะ เขาจะฟูขึ้นสวยเลย อันนี้ทอดในน้ำมันร้อนๆแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เขาจะไม่อมน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะ เส้นสวยพองฟูเลย สวยมากๆ ดูกรอบน่าทานมากๆ อันนี้หอมนะคะ หอมๆเลย จะลองทำเมนูนี้ให้เด็กทานในตอนเช้านะคะ ฟูฟ่องเลย วุ้นเส้นทอดกรอบ เราก็ว่าเส้นเขาสวยดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการตกเกรดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะแพ็คบรรจุจำหน่ายได้นะคะ เป็นเหมือนเส้นที่มันหยิกๆย่อยๆหน่อย หรือไม่ก็เส้นที่เหลือจากการชั่งน้ำหนักอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เสียงเขาคือกรอบแรงมากค่ะ อันนี้ก็ว่าทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอสกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ เรานำมาผัดใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็หอมแดงแล้วก็เนยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เนื้อวัวสุกเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็เราจะปรุงรสด้วยซอสพริกค่ะ ซอสมะเขือเทศ ปริมาณก็กะๆเอานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มองดูแล้วเหมือนซอสจะไม่ค่อยเข้มข้นก็เติมซอสมะเขือเทศลงไปอีกนะคะ เติมเติมชิมชิมปรุงดูค่ะ ทำไปปรุงไปนะคะ อันนี้ก็จะใส่มะเขือเทศสับลงไปด้วยค่ะ ซอสก็จะผัดเหมือนซอสสปาเกตตี้ค่ะ ไม่ใช่เหมือนซอสสปาเกตตี้ค่ะ เป็นซอสสปาเกตตี้เลย <laughs> อันนี้คือความจริงอยากใส่เป็นเต้าหู้นะคะ ไม่มีเต้าหู้ก็เลยใส่หมูยอแทนค่ะ เนื้อสัตว์จะปรับเปลี่ยนเป็นเนื้ออะไรก็ได้นะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูก็ได้ค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ ออกเปรี้ยวค่ะ หวานเค็ม3รสค่ะ แบบนี้ก็คือสุกได้ที่พร้อมรับประทานแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะตุ๋นต่ออีกนิดนึงให้เนื้อเขานุ่มๆค่ะ จากนั้นเราก็ละลายแป้งถั่วเขียวนะคะ ลงไป อันนี้ใช้แทนแป้งข้าวโพดได้นะคะ จะทำให้น้ำซอสของเราข้นหนืดมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คนๆผสมผสมนะคะ ให้แป้งเริ่มสุกนะคะ น้ำซอสก็จะมีความข้นหนืดเพิ่มมากขึ้นค่ะ น้ำซอสเนื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตักเสิร์ฟกับวุ้นเส้นกรอบของเราเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการจัดเสิร์ฟแบบแรกนะคะ ราดซอสเนื้อของเราลงไปบนวุ้นเส้นกรอบเลยค่ะ แต่เสิร์ฟแบบนี้คือต้องทานเลยนะคะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานวุ้นเส้นเขาจะนิ่มค่ะ แล้วก็แบบนี้จะเป็นการตักเสิร์ฟแบบที่2ค่ะ คือแยกน้ำซอสแล้วก็วุ้นเส้นกรอบนะคะ สำหรับการตักเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะนำมาทานเป็นคำๆนะคะ ทานทีละคำนะคะ ทานนั่งเล่นเพลินๆไปนะคะ ก็จะได้รสสัมผัสของน้ำซอสเนื้อของเรานะคะ แล้วก็หมี่กรอบๆค่ะ นี่ก็เป็นเมนูของเราวันนี้นะคะ วุ้นเส้นกรอบและซอสเนื้อค่ะ ชอบทานแบบไหนนะคะ ก็ลองเลือกดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ